ไปใกล้ นี่
ลงไกลลงไกล
โกนมันโกนมันโกนมันให้เบิ่งมือออกเลยวะนี่
เศร้าออกเลยเว้ย
เนาะ
อ๋อ หัวน่ะ
ถ่ายไปใกล้ถ่ายใกล้
งอกแล้วบัดนี้
น้องน้องรุ่นน้ำกันนะมันเป็นน้องโอ้เบิ่งพี่น้องเบิ่งอย่างนี้ตั้งกระโดกระโดอยู่นี่นี่นี่
เออ โอ้ พู้นน่ะ เอาเขาเงาอยู่บัดนี้
เบิ่งอยู่นี่เบิ่งอยู่นี่
ใช่ครับ มันมีรังหนึ่งมันผ่าไปสอง
หัวเลยจะ
พู้นน่ะ อ๋อ หัวน่ะ พู้นน่ะ
ผ่าสองห่อห่อหนึ่งก็เป็นโหลเนี่ย
หัวบ่
ละโหลอะ
<laughs>
รังละร้อยห้าสิบโหลอะมันมี
เป็นแถวเป็นแถวเลยนะเดี๋ยวไปกวดทีมนิดหนึ่งนั่นอยู่
ห้าโหลอะมันมีอยู่กี่
หัวน้อยหัวใหญ่หนึ่งได้สะดวก
อ๋อ หัว
หัวแล้วไหม
อ้าย หัวมันพี่น้อง
อืมกดกระเป็ดแบบนี้เด้อ
ไปแล้ว
เนี่ย
มันยางลงบ่ได้เนาะ
ลงวาง
เก้าสองมัดน่ะสามสามสิบโหล มัดละสามสิบ
ตากล้อง โอ้
มีมัด
มีขี้เข็บนั่นด้วยพี่น้องยกเอาขี้เข็บไปแล้วล่ะหมดเสร็จแล้วนะ
คนนี้
เด็ดถึงมือนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวถึงมือน่ะ
โอ้
เอาหน่อยเห็นไหม
พู้น ใช้มือเลยเดะ
โอ้ย ของแท้
มือกวัดเลย
ซูมซูมไอ้กองตากองกูก็ได้
โอ้ย ถอนขึ้นจักบาทได้มั้ย
ซูมซูมซูมมันแกะอ๋อนี่บ่
อืม
อ๋อยุบไปนี่
นี่
เบิ่งพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่ง
อ๋อ หัวนี่แหม
นั่งโคมูโคโมอยู่พี่น้องอืม
นั่งเจ้าอยู่
โอ้ ย
พู้นน่ะ
โอ้นอนเด้อให้ตรงเลยนอนกินเด้อ
ปลอดสารปลอดสารพิษ
แล้วก็ม้วนแปลงนั้นก็แล้วก็เอาไอ้นั่นมาลงอีก
ครับผมสวัสดีครับ
เบิ่งพี่น้องเบิ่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 ง
โอ้หัวใหญ่เว้ยหัวนี้
เออเป็นจีจีอยู่พุ่นน่ะนั่งกูดูกูดูอยู่อืมโอ้นอนกินหมดพี่โตงเอ้ยบ่แม่นยามมันบ่มา
น่ะ แม่น
สิบลบแต่เสียดายสิบ่มีพันธุ์ปีหน้านะจังจะเป็นหนึ่งกินจักหน่อย
ซ้ำนี้ก็โอ้
นี่ตอนนี้หัวใหญ่ฮอดบันนี่ล่ะขีดให้นี่เด้
เนี่ยหนักหนึ่งมันมันเป็นหนึ่งเมียกินจักหน่อย แต่แม่งกัน
โอ้มาเบิ่งทางหน้าพี่มาพี่พี่
เบิ่งนี่
โอ้เป็นนี่เป็น
จนทาโจกกับเองในนี่แม่บ่ใช่
อ๋อโธ่ตะขาบ
รูปปะรูปมือมือ
เออ มือซัวๆเข้าไปข้างในดึงคอออกมาว่าซั่นว่าหัวบักใหญ่เลยว่าซั่นว่าเป็นจุ่มเลยว่าซั่น
เป็นพ่วง แม่แม่แม่นี่แม่ได้ พอทำนี้ละพี่น้อง จุ๊บจุ๊บ
อันนั้นก็ปลูกต่อบัดนี้
มันแกวแดง
ได้มาเลย เอากดตัดยัง
เออ
เอาเลยเนี่ยเอาโค่นขึ้นได้เรื่อยเลยเนี่ย
ตัดเอาอย่างปลูกไม้ก็ได้ปลูกไม้ขุดเบิ้ลเลย
เอามาเลยวะ
ตัดคลิปแล้ววะตัดคลิปไปเลย ตัดคลิปไปก่อนคลิปสองต่อจากคลิปแรกภาคสองนั่นเลย
สายสาย
ภาคแรกได้ครึ่งหนึงเลย
สายห้าเลี้ยงควบเลยมัน จูดทีเดียวห้าเลี้ยงควบเลยมัน
มันเลยย่ามมันเลยเป็นแม่งมันมันโมเมนแม่งหรอกเจ้าหาบางทีเกลือกิน มันบ่มีสารพิษเนี่ย
มัน
เนาะ
ขิงเกลือบ่ได้เป็นแม่งเลยนะ
ลองฮักเบิ่งเนาะ
เนี่ยจังซี่น่ะบ่แม่นเรากินบ่ได้เลยเนี่ยน่ะขิงเกลือมันเจาะกินเด้อเหลือขิงเกลือไปได้กินคือว่ามันบ่ได้ฉีดยานะซุ่มเขาเฮ็ดเขาฉีดยามันก็เหลือเบิดเหลือหยอดมันปลูกขึ้น เออที่เด่นนี่เลย อืมเอาไปหยอดมันนะหยอดมันจะปลูกปลูกต่อเก่ามันพูดจริงๆต่อมัน
โอ้หัวมันไปนำ
ไอ้หยายูทูบ
อืม
ไก่ที่ฮะ
ถ่ายอยู่เลย
ไม่ปลูกไม่
ยอดมันลงก็ได้มันว่าจังซั้น
เออเอาแต่ยอดไปเลยลงยอดลงก็ได้เครือลงก็ได้แต่ยอดมันจะแตกเร็วกว่า
อืมยังน้อยอยู่เรื่องครับ
โอ้บักแอน
ค่อยๆตัดตอนไปเลย
มือในมือนี่วะ
มือนี่แล้วมืออื่นมากกันยอดตายเบิดแล้วมันบ่แพ้แล้ว
น้ำมือแล้วเจ้าบ้านนี่
ปลูก ปลูกตอนสด
บ่ได้บ่ได้ขุดเยอะปานนั้นเดะแต่ว่าเราเอาไปปลูกพุ่นนี่ยังบ่ได้อันนี้ปานใด
ๆมันบ่นี้ของเจ้าน่ะของเจ้าปลูกบ่ถูกวิธีเจ้าแต่มึงของข่อยปลูกรถ
โอ้มีแต่มันเลยอันนี้
อันนี้คู่นี่บอกเสือปลูกนี่มันปลูกห่างๆมาปลูกที่คันคู่ข่อยปลูกนี่หัวจีมาเลย หัวนี่บ่ได้ห่างสิ ใส่แน่ครับเน็กเป็กเราหายไปทางไหนล่ะ
มันอีกเลี่ยน
จ้านะจ้า
เอ้าเครื่องมันบวกเครื่องนั้นก็ตายว่ะ
อ้าวทายยังไงอะ
ห้องน้ำหมดแล้ว
หายเลย
ทายยังไงว่าต้องปิดโปรแกรมแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราต้องควัดอีกนะครับ
อะมันควัดพูน
ตอนควัดตอนปลูกคุณ
ลกถ้าฝนเนาะ
ลกท่าฝน อ๋อบอกนกแอ่นผมไหม
เพิ่นมั่นใจว่าฝนสิตก
โอ้ นี่มันมันบ่มีไฟแดงมันที่บ่บินโซนกันเปล่าวะ
เฮ้ยบ่เหลือแล้วนี่เว้ยนี่นี่
อ่าฮะเอาก็ ลมพัดหนีมาแล้ว
นี่หัวแดงบักออกคนนี้นี่เนาะ
มันส่งคนตกถอนขาเลย
หือ
หัวแดงนี่บ่เหลือแล้วเนี่ยบ่เกินสี่ทุ่ม
ว่า
อืมเผลอๆไวกว่านั้นอีก
บ่เดี๋ยวเมื่อปิดแล้วหัวแดงเจ้า
เออนั่นอันนี้คันคันใหญ่มาจังซั่นเนี่ยลมแฮงมาแล้ว
ถอนมันขาเลยนี่
ลมมิตัดพัดไปคนแจ
ก่อน
ลมมิแถพัดไปคนกำมาเด้อ
เออ
อืม
ซ้ำแล้วซ้ำอีกอันนี้ว่าอันนี้บ่เกินถ้าถ้ามาไวนี่ก็บ่เกินทุ่มหนึงนี่
ปลูกไอ้นี่บักเสือมันปลูกดิคู่นี่
โอ้
ปลูกห่างบด
บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ยมาเบิ่ง
ลูกญี่ปุ่นคัดท่านอยู่
อันอันไฟปลูกเนี่ยแบบขึ้นแบบขี้หัวมันขึ้นแล้วเนาะซุ่มมันน่ะซุ่มถอนมันน่ะนี่เขาปลูกห่างยังปลูกว่าเป็นปลูกมันต้องปลูกมันขี้หัวมันขึ้นเลยปลูกมันนะ
สวนพริกสวนมันมันไหม เสื้อนี่ซ่องไฟที่แสบตาเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บมาแม่นตัวนี้
มันคนให้นะเอาแล้วพี่น้องเริ่มตอนที่สองแล้วมันนี่
ภาคสองมัน
อืม
สีแดงเลย
เก็บเกี่ยวอันผลผลิต
ดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตในภาคสี่
อืม
ภาคสองต่อคนเลยครับ
เอา เอาแล้วพุ่น
เอาเลยเบิ่งเจ้าเจ้ายอมมาถมมันเก่าเด้อ
อันนี้ภาคสองต่อเลยนะฮะ
ยอมมาถมมัน
โอ
อ๋อ
้
เนี่ยเบิ่งหัวต่อไปครับพี่น้อง
แดงจึงครึ่งอยู่ไหม
โอ้
อันนี้หัวเป็นจิ้มจีบเลยเห็นมันนี่
โอ
โคตร้มาโคโลโคโลเลยนี่
อ๋อโถ
มันเงาเฮ้ย
ขาวจุกพกปาดเฮ็ดปวกว่าดิ
นี่ปานเฮ็ดปวกเลยนะหัวเป็นมุมนั่นนี่
นี่นะ
มันเงามันเงา
เอาบ่อยู่แล้วเอาบ่อยู่แล้วเห็นบ่เนี่ยหัวบักเอฟๆหนึ่งเลยครับ
วู้ เตา
โอ้
ได้คักได้แน่เลยครับอยู่นี่ดู
ซุ้มนี่ก็ปลูกขึ้นนะเนี่ยซุ้มนี่ปลูกก็ขึ้น
เดี๋ยวปล่อยเอาไปพุ่นเนี่ยนิ้ว
ยังเหลือง
จกกระเทียนแล้วเลย
สเต็กนอนนี่
แถวแปลงพักข่อยนั่นน่ะ
นั่นน่ะ
พยายามอย่าอย่าให้ไหว้ขาวปี40เขาในคลิป เดี๋ยวพี่มากแล้วบ่มัก
โอ้บงกือดิพี่ตัว
โอ้บงอันนี้แหละเนี่ย
บงกือกินอีหลี
เศร้าไป
มองนี่
เศร้าไปเศร้ามามันสิงัดขึ้นจังหน่อยก็แก้วบาดมืออีก
อ่ะ
อันนี้หัวปีดแล้วนี่โมเมนต์หัวมันบ่อยู่พุ่น
ห้องนี้เขาบ่มีวะ
โอ้แถวนี้ผมมี
อยู่แถวนี้
เดี๋ยวเขาปลูกห่าง
เด็กหน่อยมันปลูก
อันนี้ก็แปลงร่างมาอีกครับ
นี่
อ่า
มาแล้วเว้ย
หัวเดียวจุ่มจีมนี่เราเก็บโอ้ไม่ธรรมดาเลยครับตอนนี้นี่คักอยู่
คุณ
ขี้หินหลายแถวนี้
มันจกไปจกมาแก้วบาดมือเลย จกหนักเกินไป มือนี่มักจกครับอันนี้จกเลยก็หัวมันนี่จกอย่างเดียว
อืมหัวทำไมในมือตัวไหม
อ้าวมือเกาะ
ไหน
ขวดไม่เรื่อยครับขวดไม่เรื่อย
โอ้ปลูกง่ายเลย
ง่ายเลย
ครับอีบอลนี่ครับ ของแท้ของแท้บอลนี่
วานออกไม้เลยคุณ
นี่จุ่มหน้าจุ่มหลังนี่นะนี่งัดเลยครับ ดึงขึ้นมามันจะบกเอฟเอฟครับ
อ๋อโถ
ป้ายขาวอยู่ข้างข้าง
งามงามๆนี่ครับงามงามๆเลยมีแต่หัวงามเลยพี่น้องเอ้ย
ของห้าง
เนาะหัวนี่ก็งาม มักจกครับมักจกมักเศร้าเพิ่นเนี่ยเพิ่นจกแหลกเลยขนาดดิน
กดแล้วก็สิปลูกต่อได้บ่นี่โอ้เพิ่นน่ะไหมเพิ่นน่ะ
เออ อันนี้ขวดอย่างเดียวครับอันนี้
หลังจากไถหัวมันออกเอาหัวเวลาไถหัวมันจะออกไปอยู่
งัดออกมาแล้ว นี่
ริมๆ
มือก็ให้ครับ
เออนี่นี่เฮ็ดอาญะอยู่ครับเบิ่งเอารถ
โอ้ โอ้ป่านหน่อไม้ไฟไหม้เนาะ
ปลูกต่ออีกครับพี่น้องมื้อแลงนี่ฝนฟาดลงมาอีก <coughs> รับรองเนี่ยอีกสองสามเดือนเก็บอีกครับ เนี่ยหัวเอฟเลยตัวนี้ มันใหญ่ไหลมันงัดไม่ขึ้นเลยพี่น้องหัวน้อยหัวใหญ่เลยเบิดเลยครับโอ้โหกล้วยย่างคักเลยโคลโคลอืมนี่ผลผลิตครับ
อ๋อโธ่
เป็นพวงออกไปเลยงัดอีกงัดอีกเออ
อึบ
คักเลยนี่
อึบอึบ
เออหัวนี้พี่น้อง
โอ้เบิ่งเลยครับเบิ่งเลย
โอ้ต้องโทร เอิ้นรถเข็นมาแล้วเนี่ย
มีโคมันเรียกเคียนเคียนเอาเคียนมันยกนะ
โอ้ใหญ่เลยหัวเนี่ย
อืม
ดูเหรอโอ้คือมาตอนจบคืองามเลยตัวนั้นด้วยนี่
จะเอาขึ้นบ่บัวเนี่ยเนี่ย
โอ้ โอ้โอ้อึบ
โอ้บ่ขึ้นกันนะ
บ่ขึ้นเว้ย
อ๋อมันใหญ่มันเลิกเลย
ระวังแก้วได้นะมือตัว
เศษแก้วแล้วจกไปจกมาเลียดอาบมือนู่น
บ่ขึ้น
โอ้ยเอาไปกองกันสรุปผลงานให้เพิ่นมึงบ่
คุณ ขนออกแล้วคุณน่ะ
แปลง แปลงเดียวน้อยๆว่าจนว่า
โอ้
เอาเคนกับงัดบ่ขึ้นเลย
โอ้ลึกลึกได้เนี่ยได้ยินเสียงดังแค่ครับโมเมนต์ขุดตรงนี้
หัวเดียวครับเนี่ยเนี่ยเลิกเกินไปหรือเปล่าเนี่ยหัวใหญ่หัวยาวเว้ย
หัวสุดท้ายคือเอาบ่ได้เลย
โอ้ขุดลงอีก
อืม
น่าเป็นเม็ดพุ่นนะมันลงนะ
หวยแห้งกัน
อ๋อหัวนี่
โอ้
ว้าวโอ้สมควรอยู่สมควรอยู่
ปู นี่น่ะแดงๆไม่เห็นนี่
บอกว่ามันใหญ่โพด
อืมนั่นแหละในมือตัวนั้นแหละ
มันก็เลยดึงบ่ขึ้น
เท่กองกันต้อง
นี่โอ้หมดระบาดนี่พี่น้อง
เบิดกับแปลงเดียว แปลงเดียวเลยมือเครื่องรถสิบล้อครับ
นั่น
ครับพี่น้องมานี่
เฮ็ดคูปลูกต่อแล้วพุ่น
สรุปผลงาน ผมก็จะเอากู้ขึ้นไหมปลูกไหม
อ่าเดี๋ยวไปทางไหนก็มีแต่ของกินเนาะจักผักจักหญ้าไหมพุ่นพริกก็ได้ขาวยกโพกอยู่เกษตรพอเพียง
ผลประกอบการครับตอนนี้ก่อนครับพี่น้อง
เต็มอัญญะอยู่
วันนี้เพิ่นในคู่กำลัง
อืม
ไปคู่ไหม
เพิ่นปลูกต่อ นี่มัน มันห้านาที